สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็ทำเมนูเดิมๆอีกแล้วนะคะ เมนูง่ายๆของเรานะคะ ผัดบวบกับไข่นะคะ อันนี้กระเทียมเกือบไหม้เลยนะ <laughs> ผัดไข่ได้เรียบร้อยนะคะ ก็ใส่บวบลงไปค่ะ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่ามีไหม้เล็กน้อยนะคะ ก็หอมกลิ่นกระทะดีค่ะแบบนี้นะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ซึ่งเรานี่ก็คือจะปรุงน้อยนะคะ อันนี้ใส่กุ้งลงไปค่ะ ก็จะเห็นว่าตรงหัวกุ้งนี่ก็จะมีมันกุ้งนะคะ อันนี้ไม่ใช่ล้างไม่สะอาดนะคะ เราตั้งใจค่ะ อยากกินมันกุ้งนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะออกสีเหลืองๆ หอมมากๆนะคะ เป็นคนชอบกินแบบผัดบวบมากๆอะนะคะ ก็คือจะหวานนะคะ หวานบวบ วันนี้ก็มีกุ้งอยู่ก็ใส่กุ้งลงไปด้วยนะคะ ก็อร่อยตามแบบของเรานะคะ อร่อยตามแบบที่เราชอบนะคะ ก็จะค่อนข้างปรุงน้อยนะคะของเรา คือเน้นเอารสหวานจากบวบนะคะ ไปค่ะ กินข้าวนะคะ